เนื่องจากเมื่อคืนไปไลฟ์กับอีแท็กมา สบู่กูขายเป็นแพ็ค มึงเอาไปขายแยกก้อนดูสภาพเมียกูดินะ
เขาขายเป็นแพ็ค เขาไม่ได้ขายเป็นก้อนพี่แท็ก
ขายแยกก้อนนั่งแกะสบู่กันมือแงกเลยอีแอ๊ก
มาคลิปกระแสอีกคลิปหนึ่งก็ต้องเป็นคุณเกลือหรือว่าวันเดอร์เกลือนะครับเอาจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ติดใจนะครับติดตามคุณเกลือเป็นกิจจลักษณะนะครับแต่ช่วงหลังๆมาติดตามคุณเกลือเพราะน้องกันกับน้องฐิสาซึ่งรู้ไหมใครโสดนะครับซึ่งเทปนั้นผมดูแล้วก็สนุกสนานนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นหลังข้ามกำแพงมันนะครับก็มีการติดต่อจากคุณเกลือไปออกรายการเนาะนะครับก็ที่มาติดตามคุณเกลือเพราะอะไรครับเพราะว่านะครับอยากเห็นคุณเกลือติดต่อดิวประสานงานระหว่างน้องกันกับน้องฐิสาไปออกรายการต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง คนที่มีอิทธิพลนะครับกับคู่นี้ก็แล้วกันนะครับอ่ะ แล้วมีอะไรยังไงเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนน้องกันกับน้องฐิสาไม่ได้ไลฟ์นะครับ แต่ก็มีข่าวคราวออกมากับปริกระปอยนะครับเป็นข่าวเก่าบ้างข่าวใหม่บ้างแต่เมื่อคืนนะครับเป็นการไลฟ์ของคุณเกลือนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเห็นบริบทของคุณเกลือจะมาคุยกันเรื่องนะครับสัพเพเหระผลงานการบันเทิงการเรียนนะครับหรือว่าพูดคุยกับ การเมืองบ้างนะครับเวลาเขาคุยการเมืองนะผมจะเลื่อนฟีดผ่านนะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะนะครับส่วนมากจะมาดูแบบ คลายเครียดนะครับดูเบื้องหลังการเป็นต่อเบื้องหลังการพูดคุยกับคุณอู๊ดเป็นต่อคุณยมคุณวอกนะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าคุณกิ๊กเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่วันนี้เป็นกระแสที่เก็บตกจากเมื่อคืนก็เป็นการไลฟ์ขายของที่สนุกสนานคุณแท็กนะครับ คุณแท็ก กับคุณเกลือนะครับไปพบปะสังสรรค์กันนะครับปรากฏว่าในไลฟ์ก็มีการหยิบแกมหยอกนะครับแหม่จัดสดเลยปรากฏว่าคุณเกลือนะบอกว่าสบู่ล้างดีล้างนั่นล้างนี่นะครับล้างหน้าสดให้คุณแท็กก็สนุกสนานเฮฮากันนะครับตลกดีนะครับไปดูในรายการของคุณแท็กกับคุณเกลือเมื่อคืนนะสามารถดูย้อนหลังได้ เพื่อนๆพี่ๆน้องพิมพ์คำว่าแท็กเกลือนะครับก็มันจะอัปเดตล่าสุดนะครับพิมพ์ใน TikTok นะครับใน YouTube นี่จะไม่เด้งในแพลตฟอร์มอื่นจะไม่เด้งนะครับแต่ถ้าพิมพ์ณวันนี้พิมพ์ใน TikTok นะครับ แท็กเกลือ ไลฟ์สดปรากฏว่ามันจะเด้งนะครับแหมคุณเกลือกิติก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาสร้างในการ moment นะครับวันนี้ก็มีการโพสต์ว่าผลจากการขายเมื่อคืนก็การขายการตลาดเนาะนะครับอย่างเราก็รู้ๆคุณแท็กกับคู่หูนะเวลาคุยแกจะคุยไปก็คุยไปสัพเพเหระนะครับคุยแบบเชิงสนุกสนานเชิงแบบหยิบแก้มหยอกนะครับทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ทำอะไรประมาณนี้เนาะนะครับจากเมื่อคืนปรากฏว่าผลกรรมจากการไลฟ์เมื่อคืนปรากฏว่า แม่สบู่ขายดีนะครับขายดีมากนะครับแต่นะครับก็อย่างที่บอกคลิปข้างต้นนะครับสบู่เขาขายเป็นแพ็คไม่ได้ขายเป็นก้อน ปรากฏว่าคุณแท็กนะครับบอกขายเป็นก้อนแฟนของคุณเกลือก็ต้องมานั่งแกะทีละอันสองอันละแพ็คส่งไปแบบนี้นะครับ แม่จากเพจนี้ นะครับเมื่อคุณเกลือโพสต์ลงในโลกโซเชียลแน่นอนเราก็ต้องตามคอมเมนต์นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก่อนหน้านี้เราทำคลิปของ ขมวด AI เนาะนะครับระหว่างน้องกันกับน้องฐิสาไปนะครับต่อด้วยนะครับคลิปนี้นะครับแม่ยังไม่ถึง2ชั่วโมงเลยมีคลิปมาอีกแล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ข่าวของเรามันฟิกไม่ได้วันหนึ่งอาจจะมี2-3 คลิปหรือ 7-8 คลิปหรือวันหนึ่งมี1คลิปประมาณนี้แต่ยังไงยังไง channel ของเราก็จะขมวดให้วันละ1คลิปอย่างต่ำก็แล้วกันนะครับอ่ะเป็นอะไรยังไงกัน89ความคิดเห็นแต่บอกได้เลยว่าเอามาไม่หมดนะครับเอามาเท่าที่มาได้อ่านเท่าที่อ่านได้ก็แล้วกันนะครับในการแสดงความคิดเห็นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับคนที่หนึ่งว่ายังไงกันบ้าง ดีนะถ้าแบ่งครึ่งก้อนได้พี่แท็กคงจะทำแล้ว <laughs> อ๋อนะครับเข้ามาแซวๆนะครับพี่อ้อนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้ขายเป็นแพ็คแล้วก็บอกว่าขายแยกเป็นก้อนแต่ถ้าขายครึ่งก้อนได้นะบอกได้เลยว่าบันเทิงแน่ <laughs> นะครับมีการเข้ามาตอบอะไรยังไงบ้างครับมีแต่คนเข้ามาหัวเราะนะครับ ก็คนต่อไปนะครับบอกว่าได้บอกรายละเอียดคุณแท็กไหมนะ บอกแล้วฮะแต่มันแกล้ง <laughs> คุณเกลือเข้ามาตอบเองนะครับผู้สร้างเข้ามาตอบเองนะ คือมันต้องสไตล์นะครับคือเราจะมาซีเรียสเครียดจัดนะโลกปัจจุบันไม่ได้เรามาอยู่ในโลกบันเทิงนะครับเรามาอยู่ในแพลตฟอร์มที่สนุกสนานนะครับก็ฉะนั้นนะครับอย่าซีเรียสเครียดจัดอันไหนที่มันซีเรียสเครียดจัดกดผ่านกดเลื่อนผ่านไปเลยครับอยากเห็นด็อกเตอร์มัลลิกาในรู้ไหมใครโสด ไม่โสดแล้วนะครับ <laughs> ไม่โสดแล้วคุณเกลือเชิญมาหน่อยค่ะสนุก ก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่เคมีเข้ากับคุณแท็กนะครับ ด็อกเตอร์มัลลิกานะครับเราจะเสพในโลกบันเทิงนะครับโลกการเมืองนี้ผมไม่ไปยุ่งเนาะนะครับปวดหัวนะครับ <laughs> คนต่อไปบอกว่าเข็ดไหม <laughs> ไม่เข็ดครับแหมตอบแบบคุณวอกเลยครับผู้สร้างเขามาตอบเองผมชอบบริบทแบบนี้นะครับเวลาพูดคุยกันไม่เยอะไม่ แป๊บเดียวเด้งขึ้นไป10ข้อความแล้ว เวลาพูดคุยกันแบบนี้นะครับผู้จัดนะครับหรือว่าผู้สร้างนะครับเข้ามาตอบเองมันเป็นบริบทที่น่ารักนะครับที่เข้าถึงกันนะครับเวลาเราพูดคุยกันพูดไปแล้วไม่ตอบเนี่ยมันแบบเสียความรู้สึกอย่างหนึ่งแต่ถ้าพิมพ์ไปแล้วมีคนตอบมาแสดงว่าโอ้โหนะครับเจ้าของโพสต์หรือว่าเขาเจ้าของโพสต์คนนั้นนะเขาใส่ใจนะครับดูแลทุกคำตอบอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ ของด็อกเตอร์โดนขายครึ่งก้อน <laughs> จริงเหรอนะครับผมไม่ได้ดูเนาะเวลาเขาไลฟ์ขายสดส่วนมากผมจะมาดูเป็นคลิปขมวดคลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแสอะไรประมาณนี้นะครับขายครึ่งก้อนมีจริงเหรอครับ ไม่น่าเชื่อจริงนะ อ้าว ความคิดเห็นท่านต่อไป โดนอีกคนละด็อกเตอร์มาริกาคนแรกอ๋อ แสดงว่าคุณเกลือนี่ไม่ใช่คนแรกนะครับที่คุณแท็กทำเนาะนะครับแม่ไม่สนิทกันเนี่ยทำไม่ได้เนาะ <laughs> ต้องมานักแพ็คเป็นร้อยๆเป็นพันๆก้อนนะครับ <laughs> อ้าว คนต่อไปว่ายังไงกันบ้างเอ่ยเอ็นดูพี่เกลือน่าจะไม่ได้นอน ดูจากสายตาดูจากอะไรยังไงลูกค้าน่าจะเยอะคงไม่ได้นอนแพ็คทีละก้อนทีละก้อนนะครับแหมความจริงก็ขายเป็นเซตนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความบันเทิงของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับภรรยาก็ เต็มใจประมาณนั้นมั้งนะครับอ้าวของพี่เกลือยังเป็นก้อนของด็อกเตอร์ <laughs> ครึ่งก้อนอ้าวอันนี้ผมชักจะเชื่อแล้วนะครับเพราะว่าเท่าที่อ่านคอมเมนต์นะครับจริงหรือเปล่านะครับช่วยตอบคอมเมนต์ด้วยว่า ขายสบู่ครึ่งก้อน <laughs> มีจริงหรือเปล่าเนาะนะครับอาจจะเป็นถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะเป็นแบบเป็นไวรัลเลยนะครับขายสบู่ทีละครึ่งก้อนนะครับมันจะคุ้มค่าส่งไหมเนี่ยนะครับดีนะไม่มีตะกร้าสบู่ครึ่งก้อน <laughs> มันจะมีหรือเปล่าพูดเล่นกันหรือเปล่ามีส่งมั้งนะครับส่งไหมครึ่งก้อน ใครสั่งครึ่งก้อนบ้างนะครับคุณเกลือโดนคุณแท็กวางงานซะแล้วครับ เอ็นดูมาก เอาหน้า นะครับ ยอดขายทะลุทะลวง ผมไม่ทราบนะครับว่ายอดขายมันเท่าไหร่นะครับไม่ได้เอาจริงๆอ่ะผมไม่ได้ติดตามแบบใกล้ชิดแบบละเอียดเนาะนะครับเพียงแต่ว่าคลิปนี้นะครับมันเป็นคลิปเด่นประเด็นร้อนคลิปกระแสที่มันดันขึ้นฟีดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ channel ของเราคลิปไหนที่ดันขึ้นฟีดดูแล้วไม่ซีเรียสเครียดจัดนะครับก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้คลายเครียดช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับ โอ้โหคอมเมนต์มาเรื่อยๆนะครับแบบนี้ทดลองไงก่อนครับ เดี๋ยวชอบก็มาซื้อแพ็คเองอ๋อ ก็บอกว่าเหมือนช่วงทดลองใช้นะเอาไปใช้ก้อนหนึ่งก่อนเนาะนะครับถ้าใช้ได้ดีนะครับเดี๋ยวก็จะตามมาซื้อเป็นแพ็คนะเอาจริงๆนะซื้อสบู่เป็นแพ็คเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหซื้อครั้งหนึ่งมันใช้ได้เป็นปีเลยนะหนึ่งก้อนเนี่ยใช้ได้เป็นเดือนนะครับแล้วแพ็คหนึ่งเนี่ยมันใช้ได้เป็นปีเลยนะ เอ้าว่ากันไปตามนั้นนะครับรอบนี้แค่เบาๆรอบหน้าเจออะไรคะ <laughs> มาเจอกับแท็กแล้วความบันเทิงนะ แม่เจอมาแล้วแหม สงสารค่ะ กว่าจะมาแกะทำไม ก็ว่าจะมาแกะทำไม แซวๆนะครับส่วนมากเข้ามาหยิบแกมหยอกนะครับเป็นบริบทน่ารักน่ารักก็แล้วกันนะครับเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ คลิปกระแสคลิปเด่นคลิปดังที่เป็นไวรัลนะครับช่วงนี้ก็มาฝากกันก็แล้วกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปของคุณวันเดอร์เกลือครับผม